พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ ต่อไปนี้เป็นการเปิดเผยเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่พระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อจะได้แจ้งแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ถึงสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาพบยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่ออธิบายความหมาย ยอห์นเป็นพยานถึงพระวาจาของพระเจ้า และเป็นพยานถึงคำยืนยันของพระเยซูคริสต์เจ้าตามที่เขาเห็น ความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังถ้อยคำของการประกาศพระวาจานี้ และปฏิบัติตามข้อความที่เขียนไว้ เพราะเหตุการณ์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว จากยอห์นถึงพระศาสนาจักรทั้งเจ็ดแห่งในแคว้นอาเซีย ขอพระหรรษทานและสันติสุขสถิตกับท่านทั้งหลาย จากพระองค์ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน ผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต และผู้เสด็จมา จากจิตทั้งเจ็ดซึ่งอยู่เบื้องหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของพระศาสนาจักรที่เมืองเอเฟซัสว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาวทั้งเจ็ดดวงไว้ในพระหัตถ์ขวา และทรงดำเนินอยู่ในหมู่เชิงตะเกียงทองคำทั้งเจ็ดเชิง ตรัสดังนี้ เรารู้จักกิจการ ความเหน็ดเหนื่อย และความเพียรทนของท่าน และรู้ว่าท่านทนคนชั่วช้าไม่ได้ ท่านทดสอบผู้ที่อ้างว่าเป็นอัครสาวก แต่ไม่เป็น และพบว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนพูดคำเท็จ ท่านมีความเพียรทน และทนทุกข์เพราะนามของเราโดยไม่ท้อถอย ถึงกระนั้นเรามีเรื่องตำหนิท่านด้วย คือท่านละทิ้งความรักที่เคยมีแต่ก่อน ดังนั้นจงระลึกว่าท่านเคยเป็นอย่างไร จงกลับใจและทำกิจการอย่างเดิม พระวรสารบุญลูกา ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินมาใกล้เมืองเยริโค ชายตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อได้ยินเสียงผู้คนผ่านมา เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกเขาว่า พระเยซู ชาวนาซาเรตกำลังเสด็จผ่านมา คนตาบอดจึงร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระเยซู โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด ผู้ที่เดินข้างหน้าได้ดุว่าเขา บอกให้เงียบ แต่เขากลับตะโกนดังยิ่งกว่าเดิมว่า พระโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด พระเยซูเจ้าทรงหยุด ตรัสสั่งให้นำคนนั้นเข้ามา เมื่อเขาเข้ามาใกล้ พระองค์ตรัสถามว่า ท่านอยากให้เราทำอะไรให้ เขาทูลว่า พระเจ้าข้า ให้ข้าพเจ้ามองเห็นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ทันใดนั้น เขาก็มองเห็นได้อีก และเดินตามพระองค์ไป พลางถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ประชาชนทั้งปวงเห็นเช่นนั้น ต่างร้องสรรเสริญพระเจ้า ข้อคิด ข้าแต่พระเยซูเจ้า โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด นี่เป็นเสียงร้องของชายตาบอด ที่ร้องเรียกหาพระเยซู พระเยซู ซึ่งผู้คนพูดถึงว่า คนคนนี้ช่วยเหลือผู้คนมากมายอย่างอัศจรรย์ ชายตาบอดผู้นี้อยู่ในความทุกข์ของการมองไม่เห็น ทำอะไรไม่ได้ นอกจากขอทาน เขากำลังสงสัย แต่เขาเริ่มมีความหวัง เขาไม่รอช้าหรือลังเลใจ เขาตะโกนเรียกหาพระเยซู แม้ผู้คนจะดุว่าเขา แต่ความหวังในใจของเขาทำให้เขายิ่งตะโกนดังกว่าเดิม พระเยซูเจ้าข้า พระเยซูเจ้าข้า โปรดให้ข้าพเจ้ามองเห็นเถิด พระเยซูเจ้าทรงรักษาเขาให้หายจากตาบอด ความเชื่อของเขาช่วยเขาให้หาย แล้วความเชื่อของเรามีแค่ไหน แล้วเราตะโกนร้องเรียกหาพระเจ้าหรือไม่อย่างไร ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ